สวัสดีครับเพื่อนช่างทุกท่านครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะพา เพื่อนมาดูนะครับทีวี SKG นะครับเป็นทีวีเป็นแท่นจีนนะครับ อาการก็คือเปิดไปสักระยะหนึ่งนะครับประมาณสัก นาที2นาทีครับก็จะเกิดอาการสีเพี้ยนนะครับ ตอนนี้กำลังเปิดนะครับเดี๋ยวดูนะครับดูไปสักนิดหนึ่งนะครับ ครับ เป็นอาการสีเพี้ยนนะครับคือสีแดงนะครับสีแดงหายไปนะครับ เป็นระบบ สีมาไม่ครบนะครับสำหรับทีวีเครื่องนี้นะครับ เปิดไปสักระยะนะครับก็จะเป็นอาการนี้นะครับ ถ้าเราปิดใหม่เปิดใหม่อีกก็เป็นแบบเดิมนะครับรอนิดหนึ่งก็เป็นนะครับ ก็เกิดอาการสีเพี้ยนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องมาดูครับวิธีทำนะครับว่าจะแก้ยังไงนะครับให้หายขาดนะครับ ครับผมก็เลยทำการย้ำนะครับ ย้ำตะกั่วนะครับในจุด RGB นะครับในจุด ทรานซิสเตอร์ RGB นะครับทั้ง3ตัวนะครับ มีสีเขียวแดงน้ำเงินนะครับ ซึ่งสีแดงหายนะครับผมก็เลย ย้ำตะกั่วนะครับทดลองเปิดขึ้นนะครับเปิดไปแล้วนะครับ ก็ยังไม่หายอีกนะครับผมก็เลย นะครับพอดีคลิปผมไม่ได้ถ่ายทำไว้นะครับเดี๋ยวขอดูนะครับ เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะครับว่าผมทำยังไงนะครับ นี่คือ RGB 3 ตัวนะครับ ซึ่งผมได้เช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวที่ผมถอดออกนะครับคือตัวนี้นะครับทรานซิสเตอร์ นะครับตัวนี้นะครับตัว ตำแหน่ง R นะครับ ตำแหน่งสีแดงนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับ C 2 4 2 4อะไรนะครับ2452นะครับ โอ้2482นะครับ C 2482นะครับ ผมก็เลยทำการเอาตัวอื่นมาใส่แทนนะครับเพราะว่าตัวนี้ทำงานนะครับรู้สึกว่า หลอดภาพมันจะเริ่มเสื่อมไปบ้างนะครับเพราะว่า เกิดอาการกินกระแสนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เลยทำให้ ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ร้อนมากนะครับ ร้อนร้อนมากๆครับเปิดไปเรื่อยๆครับก็ เกิดหยุดการทำงานนะครับ ก็เลยทำให้สีไม่สามารถ จ่ายมาที่ขา R ได้นะครับคือขาสีแดงได้นะครับก็คือหายไปนะครับสัญญาณ ไฟหายไปนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนออกนะครับแล้วก็ใช้นะครับใช้ซิงค์นะครับ อันนี้เป็น กิ๊บนะครับกิ๊บ ที่ใช้ตีสายไฟฟ้า ตามบ้านนะครับ ก็มาดัดนะครับดัด เข้าแล้วก็เอากาวตาช้างหยอดลงนิดหนึ่งนะครับเพื่อ ระบายความร้อน ให้กับ ทรานซิสเตอร์ ผมก็เลยระบายทุกตัวเลยนะครับ แล้วเราจะมาลองดูกันว่า มันจะตัดหรือไม่นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ จุดทำก็มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า สักระยะ5 นาที 10 นาทีจะ ตัดเป็นสีเพี้ยนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยนะครับ ผมไม่ได้ให้เห็นตอนที่ผมทำนะครับเพราะว่า ผมได้เอากิ๊บ มาระบายความร้อนนะครับกับทรานซิสเตอร์นะครับ ผมเอาตัวใหม่มาใส่แล้วก็ต้องระบายออกนะครับเพราะว่า กลัวมันเป็นเหมือนเดิมนะครับระบายไว้ก่อนนะครับ อาจจะไม่สวยไม่งามนะครับสำหรับ ผมชอบ DIY นะครับสำหรับ งานแบบนี้นะครับ เสียบปลั๊กเลยนะครับ นี่เป็นแท่นจีนนะครับไม่ได้เกี่ยวกับ แท่นเครื่องนะครับเกี่ยวกับตัวนี้นะครับ แผงวิดีโอนะครับ รอสักครู่นะครับ ตอนนี้ยังไม่เป็นเลยนะครับ ครับเวลาผ่านไป10 นาทีนะครับ ภาพก็ยังไม่หายนะครับ สีก็ยังไม่เพี้ยนนะครับยังเป็นปกตินะครับเดี๋ยวผมมาลองคำดูทรานซิสเตอร์3ตัวนี้นะครับว่าร้อนหรือเปล่านะครับ ครับมีอุ่นๆออกมานะครับ ไม่ร้อนจัดเหมือนเดิมแล้วนะครับ ครับตัวนี้อุ่นๆนะครับ ใช้แผ่นระบายความร้อนออกมาจากนี่ครับเป็นทีวีของจีนนะครับเป็นแท่นจีนนะครับ ครับคือเจ้าของเขาก็ยังอยากได้อยู่นะครับ เลยต้องซ่อมนะครับ ไม่ร้อนนะครับเป็นอุ่นๆนะครับ ก็น่าจะปิดงานได้นะครับ สียังเหมือนเดิมนะครับไม่เพี้ยนไม่อะไรนะครับ สาเหตุก็คือทรานซิสเตอร์นะครับ ตัวนี้ครับร้อนมากนะครับ ร้อนแล้วก็เกิดอาการไม่ทำงานไปเฉยๆนะครับคือด้านไปเลยนะครับ ครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับสำหรับอาการสีเพี้ยนนะครับเปลี่ยนทรานซิสเตอร์แล้ว ใส่แผ่นระบายความร้อนนะครับ ให้มันระบายความร้อนขึ้นมานะครับ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ